สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินอาหารชั้นสูง ก้อยไข่มดแดงจ้า มาเด้อผู้ใดสิกินนำกันพี่น้อง อันดับแรกเลยแม่ผมสิตักพริกป่นก่อน เพราะว่าช้อนมันสิเปียกใส่พริกป่นไปแปะแล้วก็สิ อันนี้เนาะยายบุ๋มบ่กินเผ็ดปานใดเด้อจ้ะ ใส่ไปพี่น้อง ตามด้วยข้าวคั่วหรือข้าวเหนียวคั่วบ้านเรานี่ล่ะค่ะ ใส่ไปพี่น้องจักหน่อย ใส่หลายบ่ได้มันสิแหง ตามด้วยผงนัวค่ะ ผงนัวนี้เราก็จะใส่เพื่อให้มันเป็นความอร่อยนะคะ เพื่อนๆ ตามนั้นเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยยายบุ๋มมักใส่น้ำปลาร้าแล้วจ้ะ น้ำปลาร้าปรุงสุกแล้ว เพราะว่าน้ำปลาร้าใส่แล้วมันสิแซ่บสินัวกว่าใส่น้ำปลา น้ำปลามันสิเค็ม เราสิบ่ใส่หลายเด้อจ้ะ เพราะว่าใส่หลายมันสิเค็มจ้า ใส่นิดนึงพอจ้า ประมาณนี้เลยจ้ะ เพราะว่าไข่มดแดงเพิ่นจะ อ่า เป็นอิหยังที่แบบเฮ็ดแล้วไว เข้าเนื้อเข้าหนังไว ต้นหอมผักชีค่ะพี่น้อง สะระแหน่ อืม สิให้แซ่บเลย หัวหอมเลยพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาหัวหอมก่อนพี่น้อง มาแล้วจ้ะ หัวหอม ต่อไปหัวหอมใส่แล้วมันสิแซ่บค่ะพี่น้องเนาะ ใส่เข้าไปจ้า โอ้ แซ่บทุกอย่างพี่น้อง คนพี่น้องคน คนให้เข้ากันนะคะ หรือว่าโคเรโคเรนะคะพี่น้อง บ่ได้ดังใจแห้งเนาะพี่น้องเนาะ บังให้ ก้อยไข่มดแดงจ้ะ เมนูอาหารชั้นสูง แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม ถ้าบ่นัวเราก็ใส่อีกเนาะ ถ้าใส่หลายเลยมันสิเค็ม เพราะว่าก้อยไข่มดแดงเค็มง่ายพี่น้อง เพิ่นเข้าเนื้อเข้าหนังล่ะเค็ม อู้ยพี่น้อง เคาะพี่น้องเคาะ ชิมก่อน แซ่บเลย เสิร์ฟค่ะ ผักเก็บมาแต่สวน บักถั่วเก็บมาแต่สวน มาบัดนี้แซ่บ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ใส่ถ้วยดีกว่าเนาะ ใส่ถ้วยแซ่บ กินแบบบ้านเฮาน่ะพี่น้อง กินแบบบ้านเฮาเลย อยู่แบบง่ายๆ กินแบบง่ายๆพี่น้อง โอ้ย มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากกับยายบุ๋มแซ่บก้อยไข่มดแดงเด้อจ้ะ อืม กินบ่เบิดดอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่ตักหลายดอก มันกินบ่เบิด เมนู เมนูนี้ก็เสร็จแล้วเด้อพี่น้อง ย่างตาข้าวเหนียวอยู่ในนึ่งแล้วแล้วจ้ะ ไปพี่น้องไปกินข้าวนำกันมื้อนี้ แซ่บแซ่บก้อยไข่มดแดงพี่น้อง เมนูอาหารชั้นสูง แซ่บเด้อจ้า มามามาจ้ะ